การ์ตูน Lovely Sakura ตอน ด้ายแดง แรงอธิษฐานรัก EP ที่ 7
โอ้ย วังเวงชะมัด ไม่ไหวว่ะ นี่คุณทัน เขาจะเอาของแบบนี้ไปทำอะไรวะเนี่ย ไอเราก็ไม่กล้าเข้าไป ยังไงเขาก็ไม่รู้อยู่แล้วนี่หว่า ขุดมันตรงนี้เลยแล้วกัน
นภา ผมบอกเอาไว้ก่อนเลยนะ ไองานอะไรแบบเนี้ย ผมไม่ทำอีกแล้ว ไม่ต้องมาให้ผมทำ ผมไม่รู้นะ ว่านภากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ แต่ผมเห็นด้วยกับน้ำใส ไอ้หมอนั่นไม่ได้มีค่าคู่ควรกับคนอย่างพวกเรา นั่นมันก็เรื่องของฉันป่ะทันดนัย หรือว่านายกำลังกลัวอะไรอยู่กันแน่ จะบอกให้ ฉันว่ามันจะเป็นการดีซะด้วยซ้ำนะ ถ้าเขามาเป็นแฟนกับฉัน เท่ากับว่าเขาเป็นพวกพวกเรา
มีเรื่องราวเล่าขานในตำนานว่าได้แดงผูกพันหัวใจเราไว้ แม้จะห่างไกลแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายเราจะพบกันในที่สุด เดินผ่านคืนและวันมันเนิ่นนาน ตามหาคนที่เป็นดังฝัน และเมื่อได้พบเธอในสักวัน หัวใจฉันจึงรู้ว่าใช่ ด้ายแดงนั้นนำพาให้เจอกัน คู่แท้ที่ตามหามานานแสนนาน ไม่มีอะไรจะพรากเราไป
นภา มีอะไรหรอ เห็นจ้องยายนั่น แล้วก็ยายลิสาอยู่นานแล้วนะ ยุ่งน่ะน้ำใส ฉันแค่งงว่าทำไมมันไม่เกิดอะไรเลยอ่ะ หืม ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวสารภาพมานะ ฉันเห็นเธอหลบไปหายไปเป็นชั่วโมงอ่ะ อย่าบอกนะว่าเธอไปทำอะไรแปลกๆเกี่ยวกับ น้ำใสธนภพมา เงียบก่อน
นภาพักเนี้ย เธอไม่ตั้งใจเรียนสักเท่าไหร่เลยนะ การที่เธอได้อภิสิทธิ์ไปนั่งเล่นในห้องนั้นน่ะ ก็ควรเป็นตัวอย่างที่ดีสิ
ตายตายธนภพเตือนผิดให้เตือนใหม่ได้นะ นี่ฉันอุตส่าห์เคยช่วยนาย หรือว่านายอยากให้ฉันสั่งให้คนจัดการห้องนั้นให้เหมือนเดิม
ห้องนั้น นี่ นายรู้ไหมว่าเขาหมายถึงอะไรอ่ะ นี่คือห้องที่ธันวราเคยพักอยู่ ปิดตายเอาไว้สินะ นี่หรือว่ามันด้านในจะถูกปิดผนึกด้วย
นางหนูเอ้ย ที่จริงฉันรู้มาสักพักแล้ว แต่ว่าดวงจิตฉันไม่ได้แก่กล้า ขนาดจะทำลายยันในห้องนั้นได้ เวรกรรมแท้ๆ
แก้วตา นี่เธอไม่ได้อำฉันจริงใช่ไหม เธอบอกว่า เธอจะฟื้นได้ทุกครั้งที่
มันคือเรื่องจริง เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูแล้วกัน ต่อไปนี้ลิสาจะได้ไม่ต้องตกใจอะไรอีก
เดี๋ยวก่อน แก้วตา นั่นเธอกำลังจะทำบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย แก้วตา พอได้แล้วนะ หยุดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเธอก็ตายหรอก แก้วตา ไม่นะ หัวใจไม่เต้น
เห็นไหมลิสา ไม่ว่าจะกี่วิธีในการทำร้ายตัวเอง หรือว่าทำให้ตัวเองสู่ขิตยังไง ฉันเคยลองมาบ้างแล้ว มันไม่มีผลกับฉันเลย
ไม่น่ะ นี่มันเป็นคำสาปเห็นๆ มันไม่ใช่แค่โรคประหลาด มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ มีใครที่ผูกใจเจ็บเธอ
ในโลกใบนี้ฉันเชื่อว่าไม่มีอะไรบังเอิญลิสา ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน และเป็นผลมาจากในอดีตชาติ อยู่นี่เองแก้วตาว่าแล้วเชียวว่าพอมาใกล้เธอ อาการแบบนี้มันก็หายไป อาการอะไรงั้นหรอธันวา มันอาการเดียวกับวันนั้นเลยที่ผมเจอกับแก้วตาครั้งแรกที่ถนน แป๊บๆที่ข้อมือ คืออย่างนี้นะธันวาไม่รู้ว่านายจะเชื่อหรือเปล่า เราสองคนมีบางสิ่งที่เชื่อมโยงกันเอาไว้ ฉันไม่ขอพูดไปมากกว่านี้แล้วกัน ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการฝืนธรรมชาติหรือเปล่า ทุกอย่างควรเป็นไปตามจังหวะชีวิต แก้วตา ผมเชื่อว่ามีสิ่งที่เชื่อมโยงเรา ผมสัมผัสได้ แล้วถ้าฉันบอกนายว่าที่จริง ฉันอยู่มานานมาก ชีวิตฉันวนลูป ที่จริงฉันอาจจะอายุมากกว่านายหลายรอบ นายจะเชื่อไหมล่ะ นี่สำหรับเป็นการแทนคำตอบนะ ผมจะไม่ปล่อยให้แก้วตาต้องสู้คนเดียวลำพังอีกต่อไป ธันวา มีแค่นายเท่านั้นแหละ ที่จะหยุดเรื่องพวกนี้ได้
นี่มันอะไร มันจะมากเกินไปแล้วนะนภา มันไม่มากเกินไปหรอกทันดนัย ถ้าเทียบกับสิ่งที่นายมาย้อมแมวขายฉัน นั่นไม่ใช่ดินเจ็ดป่าช้า ผมขอโทษ ผมใช้ให้คนไปขุดมาให้ ผมไม่รู้ว่ามัน ก็นั่นไง พิธีกรรมในการทำหุ่นของนางแก้วตา แล้วก็ธนภพถึงไม่เป็นผลอะไรเลย เพราะความมักง่ายของนายนี่แหละ อย่าให้มันพลาดอีก ถ้านายไม่ช่วยฉัน ฉันก็จะไม่ช่วยนาย จำเอาไว้
ไม่มีอะไรทั้งนั้นล่ะนะเราต้องเอาชนะความกลัวให้ได้ นั่นไงไม่มีอะไร เราไม่เคยกล้าขึ้นมาบนนี้เลยตั้งแต่เหตุการณ์ที่คุยกับธันวราครั้งสุดท้าย
สารภาพกับทุกคนตามตรงเลยนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีการวางพล็อตเอาไว้ล่วงหน้าแต่อย่างใด เป็นการด้นสดล้วนๆ ซึ่งอันตรายมาก ถ้าไม่แน่จริงก็ทำไม่ได้นะคะ อาจจะล่มได้ อยากเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ขึ้นฟีดมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ และ FC ใหม่ไม่อยากพลาด EP ถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ว่าได้แดงผูกพันหัวใจ